วันนี้พิมจะมารีวิว Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ ซึ่งเป็นมือถือ ในตระกูล Windows Phone ของ Nokia ซึ่งมี หน้าจอขนาด สี่จุดสาม นิ้วเป็น PSI Clear Black ซึ่งให้ความดำของหน้าจอที่ดำสนิท และมีความละเอียดอยู่ที่ แปดร้อยคูณสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล ตรงด้าน มุมมุมซ้ายด้านบนเป็นกล้องความละเอียด หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซล ด้านล่างมีปุ่ม กลับ ปุ่ม Windows แล้วก็ปุ่มค้นหา ด้านข้างมีขนาด บางเพียง เก้า มิลลิเมตร ด้านบนมีช่องใส่ เอส ดี card ซึ่งต้อง ซึ่งต้องใช้เข็มกด มัน มันก็จะ มันก็จะเด้งขึ้นมา ด้านบน มีรูหูฟังขนาด สามจุดห้า มิล และก็ช่องใส่ ไมโครซิม ด้านข้าง มีปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มล็อกหรือปุ่มปิดเครื่อง แล้วก็ปุ่มชัตเตอร์ ปุ่มนี้สามารถกดแล้วสามารถเข้าในโหมดกล้องได้ทันที ส่วนด้านหลัง เป็นโพลีคาร์บอเนต มีให้เลือกทั้งหมด สี่สี คือ สีเหลือง สีแดง สีขาว แล้วก็สีฟ้า ด้านบนจะเป็นเลนส์กล้องขนาด หกจุดเจ็ด ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ Carl Zeiss เลนส์คุณภาพสูง ด้านข้างจะมีไฟแฟลช แอล อี ดี ตรงกลางจะมีโลโก้โนเกีย ด้านล่างจะมีลำโพง ขนาดเล็กแต่ให้เสียงที่ดัง ส่วนจุดสามจุดนี้ก็คือ จุด จุดเชื่อมต่อที่เอาไว้สำหรับชาร์จแบตไร้สาย วิธีการปลดล็อกของเจ้า Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ ก็คือ การใช้นิ้วกดแล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบน หน้าจอหลัก นี่คือหน้าจอหลักของเจ้า Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ และเมื่อเลื่อนไปทางซ้ายก็จะเจอ หน้าเมนู ซึ่งเป็นแถวเดียวเรียงหนึ่ง สามารถกดค้าง กด กดค้างไอ ไอคอนที่ต้องการเพื่อเอาไป วางหน้า หน้าหลักได้ และสามารถปรับขนาดของไอคอนได้สามระดับ คือขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่สุด เจ้า Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ มีจุดเด่นก็คือเรื่องกล้องถ่ายรูปขนาด หกจุดเจ็ด ล้านพิกเซล มีการตั้งค่าคือ มีการสลับไปยังโปรแกรมต่างๆ เช่น Cinema Graph Nokia Scan Me Smart Shoot และก็ Panorama ส่วนกล้องหลักมีเมนูการปรับตั้งค่าดังนี้ก็คือไฟแฟลชสามารถเปิดไฟแฟลช เปิดแฟลชอัตโนมัติหรือปิดแฟลชก็ได้ ปุ่มนี้ก็คือปุ่มสลับกล้องหน้าหลัง กล้องหน้ามีความละเอียด กล้องหน้ามีความละเอียด หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซล ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มบันทึกวิดีโอ สามารถบันทึกได้อยู่ที่ความละเอียด เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเมื่อเรากดที่หน้าจอก็จะสามารถถ่ายรูปได้ทันที โฟกัส แล้วก็ถ่าย เลื่อนไปทางด้านขวาเพื่อดูรูปที่เราถ่าย ส่วน Cinema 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 Graph ก็เป็นโปรแกรมที่สามารถทำให้รูปภาพบางส่วนเคลื่อนไหวได้ โดยการเข้าไปในรูปแล้วก็กดเปิดใน Cinema Graph กดปุ่มสามปุ่มด้านข้าง แล้วก็กดแก้ไข ถ้าต้องการให้ต้องการให้มันเคลื่อนไหวก็มากดที่รูปปากกา แล้วก็มาระบาย แล้วมันก็จะเคลื่อนไหว แต่ถ้าต้องการหยุดการเคลื่อนไหวให้กดที่รูปยางลบ แล้วมาระบาย รูปก็จะหยุดเคลื่อนไหว สามารถปรับแต่งรูปได้ ลดความเร็วแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ของรูป เลือกโทนสีต่างๆที่เราต้องการแล้วถ้าเราชอบแบบนี้แล้วเราก็สามารถกดบันทึก รูปจะใช้ระยะการประมวลผลสักระยะหนึ่ง เมื่อเราได้รูปแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะที่เราต้องการ ส่วน ตัว Smart Shoot เราสามารถเปลี่ยนใบหน้าหรือลบวัตถุด้านหลังได้ โดยการเข้ามาในรูป กดปุ่มสามปุ่มด้านล่างแล้วก็กดเปิดใน Smart Shoot รูปสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลาตลอด แล้วก็กดรูปดินสอ แล้วก็กดเปลี่ยนหน้า แล้วก็กดที่ใบหน้า แล้วก็เลือกหน้าที่เราต้องการ เมื่อได้แล้วเรากดเครื่องหมายกาถูกด้านข้าง แล้วก็เซฟ เราก็จะได้รูปตามที่เราต้องการ ต่อไปเป็นการเข้าเบราว์เซอร์ของ Windows Phone จะเป็น Internet Explorer เบราว์เซอร์ของเจ้า Lumia เจ็ดสองศูนย์ ก็ไหลลื่นดี ไม่มีสะดุด สามารถซูมเข้าออกได้โดยการจีบนิ้วและแอปพลิเคชันของเจ้า Windows Phone สามารถเข้าไปโหลดได้ที่มา Market ของ Windows Phone มีหมวดให้เลือกก็คือเป็นหมวดของ Nokia ที่ Nokia จัดจัดสรรแอปพลิเคชันต่างๆมาให้เรา และมีแอป แล้วก็มีเกม สามารถเลื่อนไปด้านข้างได้ เพื่อดูแอปที่น่าสนใจ มีเกมให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเสียตังค์หรือ แบบฟรี ต่อไปจะเป็น Office Office ใน Windows Phone จะคล้ายๆกับในคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็น Office ที่ใช้ได้ใช้งานได้ง่าย และสะดวกสามารถปรับแต่งได้ และแก้ไขไฟล์เอกสารได้ สามารถเลื่อนดูสไลด์ได้ และสามารถแสดงเป็นภาพเคลื่อนไหว ก็ได้ โปรแกรม Office ของ Windows Phone มีทั้ง Word Excel และ PowerPoint ใช้งานได้ง่าย ต่อไปจะเป็นเกม เราจะมาทดสอบเกมเล่นการเล่นเกมกัน เกม Fruit Ninja สองนิ้วก็ได้ ตัวเกมก็ไหลลื่นดี ไม่มีสะดุด ต่อไปก็จะเป็นเพลงและเครื่องเล่นวิดีโอจะอยู่ใน เมนูเดียวกัน เพลง ในในเพลงจะมีให้เลือกหลายหมวดเช่น ศิลปิน อัลบั้ม รายเพลง แล้วก็รายการที่ จะเล่น เช่นใน Xbox กับ Music Store เครื่องเล่นเพลงของ Windows Phone จะเป็นรูปแบบธรรมดา ไม่สามารถปรับแต่งตรงหน้าเครื่องเล่นเพลงได้ต้องไปปรับแต่งแบบเสียงต่างๆในตั้งค่า แต่สามารถปรับการเล่นซ้ำหรือการสุ่มได้ในหน้าเล่นเพลง ต่อไปจะเป็นวิดีโอ Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ สามารถอ่านวิดีโอ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่สามารถเล่นวิดีโอ Full เอช ดี ก็ได้ เช่น วิดีโอ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก่อน
กันได้แล้วพิชมันวางแผนอะไรอยู่ก็ไม่รู้ หมายถึงบูกี้แมนน่ะเหรอ ใช่ ยามที่พิชคุกคามพวกเรา
ไฟตัดกลาง เจอฝันร้าย
ไม่ต้องใส่ใจเจ้า ซึ่งก็ไม่เคยใส่ใจจะแลอยู่แล้ว พิชไอ้เงาปีศาจลอบกัดมานี่เลย
ด้านวิดีโอก็สามารถเล่นได้ภาพสีสันสดใส มาดูตรงวิดีโอ Full เอช ดี กันทางด้านวิดีโอ Full เอช ดี ก็สามารถเล่นได้ไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกให้เห็น ส่วนหน้าเพลงและวิดีโอก็จะมีหน้าประวัติการเล่นของเราไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือวิดีโอ หน้าวิดีโอที่เพิ่มมาใหม่ แล้วก็หน้าแอปที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอ ส่วนต่อไปก็คือ Nokia Me Cam Me Nokia Cam Me จะเป็นโปรแกรมถ่ายภาพได้เฉพาะกล้องหน้า ถ่ายภาพและสามารถแต่งได้ เมื่อถ่ายภาพเสร็จก็สามารถแต่งได้เลย โดยการเลื่อนไปทางขวาเพื่อทางเพื่อเลือกโปรแกรมการแต่งต่างๆ เช่น หน้าปกอัลบั้ม และก็โทนสีต่างๆ หรือจะเลือก ปุ่มแก้ไขตรงนี้แต่ มันต้องเป็นรูป รูปหน้าคนถึงจะสามารถแก้ไขแต่งปรับแต่งรูปได้ ก็มีแชร์ไปยัง ที่ต่างๆ เช่น Facebook หรือ Bluetooth ส่วนสำคัญของ Windows Phone ของ Nokia ก็คือ โปรแกรมแผนที่ ค้นหาสถานที่ต่างๆ เลือกเส้นทาง แผนที่นำทาง ไปยังที่ต่างๆ ซึ่งถือว่าแผนที่ของ Nokia เป็นแผนที่ที่แม่นยำมาก ต่อไปก็คือ Nokia City Lens ก็คือจะสามารถบอก ได้ว่าสถานที่ใกล้ๆของเรานี่มีอะไรบ้าง เช่น ร้านอาหาร ที่พัก ช้อปปิ้ง หรือเป็นการขนส่ง ต่างๆ เช่น ร้านอาหาร ดูว่าแถวนี้มี ร้านอะไรบ้าง มันก็จะขึ้นบอกว่า อีกกี่ อีกกี่เมตร อีกกี่กิโลเมตรจะถึง มันจะมีกิโลบอก แล้วก็บอก ถ้าเราหันไปอีกทาง มันก็จะมี ร้านอีก เป็นโปรแกรมที่สะดวก แล้วก็ สามารถใช้ได้จริง ส่วนที่พักก็จะ บอกสถานที่พักต่างๆที่อยู่ แถวๆนี้ ต่อไปจะเป็น Facebook Facebook ของเจ้า Windows Phone รูปร่าง หน้าตามัน ไม่คล้ายกับบน Android และบน iOS แต่มันจะ เป็นการ เลื่อนไปทางข้างๆ ก็จะบอกหน้า ของเรา แล้วก็บอกหน้ากระดาน ข่าวใหม่ๆ ข่าวสารใหม่ๆ แล้วก็รูปของเพื่อนๆ ที่อัพลง ใน Facebook ถ้าใครที่ไม่เคย ถ้าใครที่ ไม่เคยเล่นอาจจะแปลกๆไปสักหน่อยเพราะว่ามันไม่เหมือน กับบน Android และ iOS แต่ก็สามารถลงรูปและก็แชร์ สถาน ที่แล้วก็ เม้นได้ตามปกติ ส่วนต่อไป ก็จะเป็นการตั้งค่า Nokia Lumia สามารถเปลี่ยนสีของไอคอนเมนู ได้ทั้งหมด ยี่สิบ สี แล้วแต่เราชอบ เช่นสีชมพู เมนูก็จะกลายเป็นสีชมพู หน้าหลักก็จะกลายเป็นสีชมพูตามที่เราเลือก เปิดปิด Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ ตั้งค่าต่างๆ แบตเตอรี่และความจำข้อมูลของโทรศัพท์ เมื่อเลื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการตั้งค่าแอปพลิเคชันต่างๆในตัวเครื่อง มีเช่น Internet Explorer Office ข้อความหรือโปรแกรมต่างๆในตัวเครื่อง Nokia Lumia เจ็ดสองศูนย์ ใช้ ซี พี ยู แบบ Dual Core Snapdragon เอช สี่ แรม ห้าหนึ่งสอง ความจำตัวเครื่องอยู่ที่ แปด กิก มีจำหน่ายแล้วตามช็อปร้านต่างๆ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท